เราจะไปย่อท่อ ย่อท้อ นี่คือเตรียมมาละผ้าสามสีผูกเอวไปผูกต้นไม้ กระป๋องแป้งนี่คือเอาใส่กระเป๋าไป <laughs> กระดงกระดาษนี่คือเตรียมไว้หมดละ นะ อู้อู้จมน้ำอ๋ออ๋อเมื่อกี้ฝัน ALOHA สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกม PUBG Mobile วันนี้เราจะมาขอหวยนะกับเจ้าแม่เก็บปืน เราจะมาขอหวยกับเจ้าแม่แซนฮอกเออดูผ้าสามสีนะผูกคอผูกเอวมาเรียบร้อย ตึงโอ้ท้องฟ้าแจ่มใสมากปกติขอหวยกันตอนเช้าป่ะ <laughs> เพื่อนคนไทยหมดเลยนะคะเออดูซิว่ารอบนี้เราจะทำภารกิจเราสำเร็จไหม จืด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 ขอต้อนรับทุกท่านสู่สายการบินไอติมละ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  ตรงไหนอะ โอ้ลงนี่เลยเหรอ โอเค ตอนแรกนึกว่าจะเจอต่างชาตินะเจอคนไทยเออ คราวนี้เพื่อนรู้หมดเลยว่าเรามาขอหวย ห้าสามสี่ชัดเจนขนาดนี้ ไม่เห็นใครนะคะมาลงบ้านนี้ดีกว่า ตึง อ๋อเก็บอุปกรณ์การเอาชีวิตรอดในเอ่อป่าดงดิบนี้ก่อนนะคะ จืดจืดจืด โอ้ลูกซองนะครับ ตึง ระเบิด มีด มันเตอร์ จืดจืดจืด โอ้ ขอ เอ็ม โฟร์ ได้ไหมครับ เอาโทษที คูณสี่ไม่เอาอ่ะเพื่อนเอาคูณสี่ป่ะจืดจืดจืด โอ้ ลูกซอง ตึง เราอย่าลืมอ่าภารกิจเรานะคะในการขอหวย นะ ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม ตึง ตึงจืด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  เพื่อนไม่พูดเลยเหมือนเพื่อนแบบสำลักน้ำอยู่อะรักรักอยู่ โอ้โห ถ้าเพื่อนไม่พูดอะไรนั้น เออเลสโซนลงอย่างนี้ทุกคน อุ๊ยอุ๊ย มีคนมาขอหวยเหมือนกันเหรอ ไม่ได้เลยเราต้องไปแย่งชิงเลขเด็ด มีคนยิงกันอยู่ตรงนู้นนะคะ
I got supplies.
โอ้เยี่ยมไปเลย เพื่อนระวังเพื่อนระวัง
ระวังรอบๆด้วย Watch out!
เออแป๊บนึงเพื่อน ไปครับลุยครับสโมกก็ไม่มีนะ เออเฮ้ยเราไม่ได้อันนั้นมันออกนอกวงนะเพื่อน เราเข้าวงกันดีกว่าไหมไปหาเจ้าแม่แซนฮอก ไปหาต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดนะคะใน แซนฮอกเจ้าแม่แซนฮอกอาจจะสถิง สิงสถิตอยู่ก็ได้นะเออสถิงคืออะไร จืดจืดจืด โอ้มีวิทยุด้วยเลขที่ออกไม่ใช่ยังยัง เบอร์สาม เออเธอไม่รอเราเลย อันนี้ต้นไม้ยังไม่ใหญ่พอนะคะ เจ้าแม่อาจจะยังไม่อยู่ มัวแต่มองเจ้าแม่นะ โดนเขาปัง แตก โอ้โหเราไม่ได้มาเที่ยวป่าดงดิบนี่นานมากแล้วนะ เออ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่เขายังหาปลากันริมชายหาดอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มา นี่เปล่า เออ นี่เจ้าแม่ปะเนี่ย โอ้โห มีหินสลักด้วย โอเค ตัวนี้แหละทุกคน Hi Good morning เจ้าแม่ <laughs> เอ่อ เจ้าแม่ เจ้าแม่เจ้าขา พอดีว่าหวยจะออกแล้วอ่ะ ก็เลย แหม ไหนๆก็ไหนๆละ เข้าป่ามาละ อยากจะขอเลขเด็ดเจ้าแม่หน่อยได้ไหมคะ อุ้ย ดูเขาหันไปทางนู้นแต่ damage มาทางนี้ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ยิงโดยที่ไม่ต้องเล็งได้ด้วยเหรอ เออ คุยกับเจ้าแม่ต่อ พอดีหวยมันจะออกแล้วเจ้าแม่ ขอแบบว่าเลขเด็ดได้ไหม อะไรนะอย่าไปใกล้ๆอ่าฮะ อะไรนะหกเก้าโอ้โหท่านี่ไม่ใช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 ่ What โอ้โห อุปสรรคเยอะจังเลยเนี่ย ฮะ ฉันจะมาขอหวยเฉยๆ ทำไมเธอต้องมาลอบทำร้ายเราด้วย เออ อะไรครับเนี่ย คุยกับเจ้าแม่ต่อ โอ้โห เจ้าแม่ไปหมดแล้วมั้ง ฮัลโหลอ๋อฮัลโหล อะไรนะเจ้าแม่ โอ้โห เลขนี้เหรอ ถูกแน่นะ แน่ใจนะ โอ้โห นี่รู้ไหมว่ากว่าจะมาตรงนี้ได้คือใช้เวลานานมากเลยนะ เจ้าแม่แน่ใจใช่ไหม โอเค หกเก้านะ โอเค โอ้โห รักเลยนะ โอเค เออ ว่าแต่ว่าขอสามตัวได้ไหม <laughs> ขอขอสามตัวได้ไหม สามตัวตรง อะไรเงี้ย เพื่อนคงจะงงว่า เราบ้าหรือเปล่ายืนคุยกับต้นไม้ เราไม่ได้บ้านะ เรากำลังสื่อสารกับเจ้าแม่อยู่นะ ด้วยการเชื่อมจิตนะคะ เออ โอเค เจ้าแม่ บ๊ายบายนะเจ้าแม่ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่จ้า อะไรนะ เต้นให้ดูหน่อย โอ้โห ท่าไหนดีล่ะ โอเค ท่านี้ เออฮึ โอเค ผ้าสามสีมาพอมากเลยอะโอเค ทุกคนเราก็เราก็ทำการขอเลขเด็ดสำเร็จแล้วนะคะ โอเค let's go เพื่อนบอกว่าเอาไปสองตัวก่อนนะ สามตัวไม่ได้ เออ สามตัวมันเยอะไป ตึ้ง อ่า เลขเด็ดนะคะ ถ้าซื้อแล้ว เอ่อ ถ้าไม่ถูกนี้มาว่ากันไม่ได้นะ ต้องว่าเจ้าแม่นะ เออ เจ้าแม่เป็นคนให้นะ ไม่ไม่เกี่ยวกับแอนนะ <laughs> ดูผ้าดิ โอ้โห อย่างพร้อม นี่อ้อยผูกกี่ต้นเนี่ย คุณพระ โอ๊ย ตามหิน อืม เพื่อนยิงครับ เบอร์อะไรเบอร์หนึ่ง จืดจืดจืดมีใครมาขอรถได้ยัง ยังนะ โอ้ที่นี่เขาเปิดโชว์รูมกันด้วยเหรอเนี่ย ระวังระวังกันก่อน เพื่อนบอกฉันอุตส่าห์มาเงียบๆ อุ้ย ซ้ายซ้ายเพื่อนซ้าย อือมีอีก กระตุกนะกระตุกนะกระตุกนะครับกระตุกนะครับมีสโคปหรือเปล่า เฮ้อไม่มีนะ มีร้านค้าเปล่าในเนี้ยมีร้านค้าอยู่ฝั่งนู้นเหรอเดี๋ยวไปร้านค้าแป๊บหนึ่ง เฮ้อไม่มีตังค์ทุกคน ไปไม่ได้แล้ว <laughs> คือเอาไปซื้อหวยมาแล้วนะเออไปซื้อหวยมาแล้วไม่มีแล้วตังค์ตึง
Watch out! Okay.
โอเคเพื่อนโอเคเลย ชื่อชื่อชื่อโอกระตุกนิดหน่อยนะครับตรงเบอร์หนึ่งตรงเบอร์หนึ่ง มันมีแค่คูณสองอ่ะ อู้ในนู้นเพื่อน
Watch out!
ในนู้นมี อู้ในนู้นมีนะในนู้นมีนะ
Marked a location.
ชื่อชื่อชื่อจะตัวอู้ เพื่อนเพื่อนวิ่งตรงนู้น
Marked a location.
เบอร์เบอร์หนึ่ง
Help!
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เข้าบ้านเข้าบ้านก็ได้อะ
Help!
โอ้ตาย
เฮ้ยมันอยู่หน้า
Watch out!
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ ฝั่งนู้นเหรอ ล้มครับ ระวังนะ
Thank you.
เออ
Awesome.
โอ้กระสุนสี่ร้อยคุณพระเข้าวงครับ ไม่มีสโมกนะ จื้อดุดโอ้เบอร์สี่ไปไวมากตึง จื้อดุดจืดจืดมีศพด้วยมีกล่องด้วย กระโดดไปกว่าเพื่อน
Marked a location.
โอเค สรุปถือลูกซองมาไม่ได้ใช้เลย <laughs> นี่ไง นี่ไง นอนเป็นงูอยู่นี่เพื่อนเบอร์หนึ่งเราทำไมวิ่งช้าจังเอ่อ
Help!
what
อืมอยู่ตรงนี้ เนี่ย
Watch out! Watch out!
อู้
Marked a location.
ในบ้านมีหนึ่งในบ้าน
Marked a location.
อืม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 
Help!
อืม เกือบไปแล้วครับ
Thank you.
อือหือสโมกหมดเจอเจอเจอ ตรงนู้นนะคนหนึ่ง โอ้โห วงไปหาเขา งานยากแล้วครับพอนี้ เออคนหนึ่ง
อืม
เออ
Awesome.
เอาละครับ เรามาขอหวยครั้งนี้นะคะ ประสบความสำเร็จในการกินไก่ ไม่ได้บอกว่าประสบความสำเร็จในการขอหวยนะ เออ ประสบความสำเร็จในการกินไก่นะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย แล้วเจอกันจ้า
Uh.